ไม่รักแล้วมองทำไม
ว้าว
มองทำไม ไม่รักแล้วมองทำไม
เฮ้
ถ้าไม่ใช่น้องแฟรงก์ก็ไม่มอง
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไม ไม่รักแล้วมองทำไม โอ้แก้วตาเธอมองมาพาหัวใจแป้วเกลียดฉันแล้วมองทำไมให้ฉันหลง แม่ชมยงต้องทำใจพี่เป็นโก แม่ชมยงรับหน่อยจะได้ไหม พี่พูดจริงพี่พูดจามาจากใจ พี่ไม่เคยรักใครเท่ากับเธอ
ว้าว
เอายังไงไม่รักจะเอายังไง
สาบาน ไม่เอาหรอกแพง
เอายังไงไม่รักจะเอายังไง
ว้าว
แน่
เอายังไงไม่รักจะเอายังไง
จะเอายังไง
เอายังไงไม่รักก็ต้องไปจะหนีไปไหน
เอาละครับ สองธิดา จะเอาตัวรอดจากเจ้าแสน
มาสิมา
ได้หรือไม่
อยากถอดหัวไปให้ถอดมา
โอ้โห สองคนเลย
เอาไง
มา โอ้ เฮ้ โอ้ยหญิงจะหนีไปไหน
เสียงลูกทิพย์ลูกทองนี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลูกทิพย์ เร็วๆ โอ้ยหญิง
ไอ้แสน
เสด็จพ่อ
แสนเอ่ยเอ่ยแสนอับอาย
พระองค์ท่าน
ดูดูดูฉันทำได้
เล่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 
ไม่อายคน เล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 
กระหม่อมฉันไอแสน เอ่ยหารู้ไหมโปรดฟังก่อนองค์ทองไทยเล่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 อย่าพึ่งพิโรธ
เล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 
พระบิดา
เป็นไรบ้างลูก
ขอเดชะพระบิดา
เกิดอะไรขึ้นบอกพ่อสิ
หม่อมฉันไม่เป็นอะไรเพคะ ก็เจ้าแสน ทหารใหม่ที่เสด็จพ่อไว้วางพระทัย เข้าไปณตำหนักหวงห้าม ปลุกปล้ำหม่อมฉันทั้งสองคนมานี่แหละเพคะเสด็จพ่อ
จริงเหรอลุงทอง
จริงไหมคะเสด็จพ่อ
ในเมื่อลูกทั้งสองไม่เป็นไรก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นทางนี้เดี๋ยวเสด็จพ่อจัดการเองไปพักผ่อนกัน
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว หม่อมฉันทูลลานะเพคะ ทูลลาเพคะเสด็จพ่อ
พระองค์ท่าน
ไอ้แสน นี่มึงทำอะไรลงไป หรือว่าเหล้ามันครอบงำมึง จนหมดสิ้นด้วยสติสัมปชัญญะ กูเคยตั้งความหวังเอาไว้ ว่าบัดนี้แผ่นดินชัยปราการ ขาดซึ่งบุคคลที่มีฝีไม้ลายมือ กูมีความหวังอีกครั้ง เพราะบุคคลที่ชื่อว่าแสงอย่างมึง
พระองค์ท่าน
แต่มึงทำกูได้แสนสาหัสนะ กูเคยเห็นมึง เปรียบเสมือนเพชร ที่จะประดับไว้บนมงกุฎของกู แต่บัดนี้ มึงทำตัวต่ำ เยี่ยงเศษเม็ดกรวดทราย เพราะฉะนั้น กูเคยคิดเอาไว้แล้ว บุคคลใดแล้ววะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง กูเคยคิดจะชุบเลี้ยงมึง แต่วันนี้ มึงมันไฟสูงจนเกินสั่ง ไฟรักจนเกินตัว
พระองค์ท่าน
คิดจะหักกิ่งโพมาลองนั่ง คนดีกูเลี้ยงได้ เพราะฉะนั้น ในเมื่อวันนี้แผ่นดินกู ข้าวและน้ำมันไม่มียาง กูดึงมึงขึ้นมาให้สูงได้ กูก็กดมึงลงให้ต่ำได้ เพราะฉะนั้น
พระองค์ท่าน
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กูขอถอดยศปลดตำแหน่ง จากแม่ทัพแสน กลับเป็นไอ้แสนคนธรรมดา เห็นแก่มึงที่เคยช่วยเหลือชีวิตกูไว้ กูขอเนรเทศมึงออกจากแผ่นดิน ข้าวไม่ให้กินแผ่นดินไม่ให้อยู่ วันนี้ตะวันตกดินมึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นถ้ากูยังเห็นหน้ามึงอยู่บนแผ่นดินกูกูจะสั่งให้ทหารตัดหัวมึงทิ้งซะ
พระองค์ท่าน พระองค์ท่าน ต้องถอด หัวโขน เอาคืนเขา ต้องถอดหัวโขนเอาคืนเขา พูดแบบเก่าๆว่ากรรม เขา นั้นไร้ค่า ทั้งหน้าคำ เหมือนทุกข์กระหน่ำไม่น้อย นั่งปวดขมับ อยากกลับหาแม่แม่ นั่งปวดขมับ อยากจะกลับหาแม่ เพราะว่าเขายังแค่รัก ใคร เขาไม่ ไร้ค่า รักเราหนากว่าใคร น่าจะไม่ โหยหายลอย ในเมื่อไม่รัก เขากลับมาลา เพราะยังรู้แม่ข้า เฝ้าคอยแม่ แม่ แม่จ๋า
เจ้าแสนนั้นในหัวเขาหนึ่งนึกถึงแม่ขึ้นมาทันทีทันใด